เขาถามมาว่าครูครับครูช่วยพูดเรื่องชีวิตหลังความตายในมุมมองของครูหน่อยเอาเลยเว้ย <laughs> ชีวิตหลังความตาย ถ้าชีวิตหลังความตายจากสิ่งที่ผมเคยประสบพบเจอมาเลยนะฮะแล้วก็จากเรื่องราวของคนรอบข้างจากสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างเลย เรื่องราวหลังความตายจะเกิดมาจากคนสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือ มันมาทางสาย เขาเรียกอะไรสายศาสนามันจะคล้ายๆกันคุณสังเกตนะสายศาสนาก็คือเมื่อคุณตายไปแล้วมันจะมีอีกขบวนการหนึ่งซึ่งเอาไว้จัดคุณว่าคุณเป็นคนดีและคุณทำบุญทำดีและทำเลว กรรมดีและกรรมเลวก็ไปชดใช้กรรมไม่เหมือนกันเอามาทดแทนกันไม่ได้คุณสังเกตไหม ผมมีเพื่อนที่เป็นศาสนาอื่นก็มีนะครับบางทีเขาก็มาเล่าให้ฟังผมก็นั่งฟัง แต่ศาสนาเนี่ยเขาสอนให้คนทำดีแหละมันก็เลยมีเรื่องราวต่างๆผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะผมไม่เคยเจอมาจริงๆนะฮะเหมือนเวลาตายไปแล้วนะก็จะมีการแยกดีเลวนะจะมียมบาลยมทูตอะไรมาอ่านสมุดว่าทั้งชีวิตคุณทำอะไรมาอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเล่ามาเปิดสมุดอ่านยุคนี้มันดิจิตอลแล้วนี่หว่า เนี่ยไอ้คนกวนตีนอย่างเงี้ยคนเขาไม่ค่อยชอบไงก็นั่งฟังเขาพูดไปเรื่อยนะ มีคนมาด้วยนะถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็จะลงกระทะทองแดงนะคุณต้องปีนต้นงิ้วคือขู่ให้เรากลัว ขู่ให้เรากลัวจนเราไม่อยากจะทำชั่วเราอยากจะทำแต่ความดีมันก็เลยมีกุศโลบายขึ้นมาไม่รู้ล่ะศาสนาอะไรก็ตามแต่คุณห้ามตั้งคำถามนะว่า คุณเคยเห็นหรือยมบาลอะไรเงี้ยเขารับสมัครงานเพราะว่า <laughs> คุณห้ามตั้งคำถามนะเพราะคนที่เขามาเล่าให้คุณฟังมาเผยแผ่เผยแพร่อะไรเนี่ย เขาตอบคำถามคุณไม่ได้หรอกและเขาบอกให้คุณเชื่อ คุณห้ามเถียงคุณห้ามตั้งคำถามไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตามห้ามตั้งคำถามเพราะจะไม่มีคนตอบคำถามคุณได้ ถูกไหม อันนี้ผมเอาศาสนาทุกอย่างนะเพราะว่าศาสนาทุกอย่างอ่ะเขาสอนให้คุณเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนดีรักกันสังคมมันจะดีไม่มีใครสอนให้คนมันเหี้ยหรอกถูกป่ะยกเว้นแต่ว่าเราอยากจะเหี้ยเองเราอยากจะเท่เพราะความเหี้ยอะไรเงี้ยก็ไปสรรสร้างความเหี้ยกันแต่ปกติแล้วคนจะสอนให้ทำดีต่อกันให้รักกันโอเคป่ะให้เชื่อถือในพระเจ้าอะไรของเขาอ่ะก็ทำดีทั้งนั้นแหละเราฟังอ่ะแต่บางทีวิธีการที่เขามาเล่าอ่ะมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวชีวิตหลังความตายก็จงทำดี นะเหมือนลูกเสือจงทำดีจงทำดีลูกเสือทำนี้วะอย่างนี้จำไม่ได้แล้วลูกเสือ จงทำดี <laughs> อันนี้คือคนแรกที่มาเล่าให้คุณฟังในชีวิตหลังความตายเป็นนิยายชนิดหนึ่งประเภทที่สองคือเขานอนอยู่เขายังไม่ตายนะเว้ยแล้วเขาอยู่ๆเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาเห็นนิมิตอะไรบางอย่างเขาเห็นเรื่องราวหลังความตายคุณจะเจอมากมายในเรื่องเล่า คุณเชื่อเขาไหมอ่ะเขาเล่าให้คุณฟังเป็นตุเป็นตาเลยนะแล้วเขาแบบเอาไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ไม่ได้เลยนะเขาเล่าเรื่องจริงนะมึง เขาตายไปแล้วอ่ะเขานอนมาแล้วเขาก็ไปเจอยมบาลไปเจออะไรก็ตามของเขาอ่ะวันดีคืนดีปุ๊บพ่อลุกขึ้นมาพ่อก็เล่าให้ฟังเลยเว้ยว่าไปเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มา ก็เป็นเรื่องเล่าใน The Ghost นะฮะเราฟังใน The Ghost เลยฮะก็เป็นเรื่องเล่ามาเขาก็เล่าเขาเล่าผ่านคนที่เขายังไม่ตายด้วยหรือเคยตายไปสักระยะหนึ่งหรือเคยตายไปแป๊บหนึ่งมันเป็นเรื่องเล่าถูกไหม ถูกไหมถูกไหมเราก็ฟังมันมีเรื่องเล่ามาหลากหลายเลยมันมียมบาลด้วยนะมันมีการตัดสินโทษ มันมีสวรรค์ขึ้นไปเนี่ยโอ้ยดีมากเลยมีความสุขมากเลย เขาก็มาเล่าให้คุณฟังเว้ย เวลาเขาเล่าเนี่ยคุณมีหน้าที่อย่างเดียวนะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาอะเพราะเขาไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเขาไม่เด็ดดอกไม้มาดอกหนึ่งไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย อีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่นับนะผมนับแค่2ประเภทชีวิตหลังความตายอีกประเภทหนึ่งคือเขาตายไปแล้วเผาไปแล้วเรียบร้อยเป็นฝุ่นเป็นเถ้าถมดินไปแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาเล่าให้คุณฟังได้อยู่แล้วถูกไหมอันนั้นก็ไม่นับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกิดมาจาก นิทานแล้วก็คนนี่แหละมาเล่าให้คนฟัง ผมเชื่อไหมเอางี้ดีกว่า ไม่เกี่ยวกับมีดเลยฮะรายการเริ่ม 5:15 นะฮะคนก็มาอาจจะงงได้นี่ 5:15 แล้วกูเดี๋ยวเล่าให้จบก่อนนะฮะขอยืดเวลาไปอีกนิดนึงนะฮะในนี้ไม่มีใครเขาว่ากูหรอกเขาซึมซาบกำซาบกับกูแล้ว อีกประเภทหนึ่งฮะผมไปเจอมาด้วยตัวเองเลยผมเรียกมันว่ามันเป็น ปฏิกิริยาจากเซลล์สมองของเรานี่แหละคุณรู้จัก lucid dream ใช่ไหม สภาวะความฝันรู้ตัวผมฝันแบบรู้ตัวด้วยนะคือเข้าไปในนั้นเลยนะในนั้นแม่งเป็นภาพแบบนี้แหละเป็นเหมือนอย่างนี้เลยถ้าคุณเคยดูหนัง Inception นะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะคือคุณหลับแล้วคุณลุกเข้าไปคุณเข้าไปอยู่ในอีกโลกนึงเลยอ่ะ ถ้าคุณตอนหลับคุณ เอางี้ดีกว่า ผมไปแบบถ้าผมหลับแล้วผมดึงไปแล้วผมดึงไปอย่างนี้เลยผมเอามีดไปเล่มนึงก็จะมีมีดติดตัวไปด้วยไปแบบนี้เลยเสื้อผ้าหน้าผมกางเกงไปแบบนี้เลยจริงๆเข้าไปเลยมันเป็นเมืองใหญ่ๆมีป่าสีแดงสีเขียวผมเข้าไปสำรวจมาหลายรอบมากนะฮะฝันที่ไรก็จะไปที่นี่แหละ ไปมาแล้วแต่หลังๆนี่เริ่มเข้าไม่ได้เพราะว่าผมยังหาทางเข้าที่มันเป๊ะๆไม่ได้มีช่วงหนึ่งโฟกัสมันจะเข้าได้นะอันนี้คุณไม่ต้องเชื่อนะฟังให้มันเป็นเรื่องเล่า พอผมมาเล่าแล้วผมสังเกตได้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยมันเหมือนเรื่องราวหลังความตายที่คนที่เขาตื่นมาเล่าให้ฟังกันเลยวะแล้วกูกับเขาต่างกันยังไงวะอ๋อมันเป็นเซลล์สมองเว้ยมันเป็นน่าจะเป็นที่เซลล์สมองเพราะอะไรรู้ไหม อันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะมันก็มีไอ้พวกเพื่อนๆผมอะที่มัน ไฮโซไฮโซหน่อยอะแบบพวก up หน่อยอะมันก็เล่าให้ฟังว่าไอสารเสพติดชนิดหนึ่งอะมึงจะเห็นเป็นกราฟิก คุยกันกับมันนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ใช้สารเสพติดนะ <laughs> กูไม่ได้เล่นยานะกำลังบอกว่าไอยาพวกนั้นมันเผาเซลล์สมองคุณนะแล้วภาพออกมาเป็นกราฟิกเลยอ่ะมันเหมือนจริงขนาดนั้นเลยใช่มันเหมือนภาพการ์ตูนเลยที่มันเห็นน่ะ ที่มันไปเสพแล้วก็ฟินของมันน่ะมันเป็นลักษณะแบบนั้นเว้ยมันเป็นลักษณะของยาที่คุณภาพดีนะแต่ยืนยันกูไม่ได้เสพยากูไม่ใช่สายเสพยานะไม่ต้องโรยตัวลงมาตรงนี้สวัสดไม่ต้องโทรมาก็พอเดี๋ยวผมไปมอบตัวเองไม่ต้องโรยตัวมา <laughs> มันเป็นน่าจะเป็นที่เซลล์สมองแล้วคุณสังเกตจากอะไรได้อีกคุณเห็นคนบ้าไหมคนบ้าที่เขาเดินตามถนนน่ะ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว เดินกันแล้วสังเกตคนบ้าในหัวจะแบบ dreadlock ลอยๆก็มีหลายประเภทนะเราสามารถ category คนพวกนี้ออกได้หลายๆ cat สังเกตแต่บางคนจะเป็นพวกหอบของอ่ะเขาจะหอบของเยอะเขาจะใส่หอบของ ก็มีพวกหอบของก็มีกระเป๋าเต็มเลยพวกนึงเขาจะหลอนๆแล้วเขาจะคุยคนเดียวอีกประเภทหนึ่งก็คือหนวดเคราเฟิ้มเดินตีนเปล่าเดิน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  มีหลายประเภทมากนะครับแต่คนพวกนี้เขาจะคุยพึมพำพึมพำอยู่กับตัวเองผมก็ไม่รู้เขาเห็นอะไรแต่น่าจะเป็นที่เซลล์สมองนั่นแหละมันเกิดจากปฏิกิริยาจากเซลล์สมองเรานี่มันมีเยอะมากนะมันก็จะสรรสร้างเรื่องราวขึ้นมาแล้วมันสร้างมากพอจนคุณเชื่อแล้วคุณเล่ามันออกไปแล้วคนฟังเยอะๆ เขาก็จะเล่ากันต่อ ถูกไหมเพราะมนุษย์เรามันก็นั่งฟังแล้วมันก็เล่าเรื่องราวให้ฟังอ่ะนี่คือชีวิตหลังความตายของผมครับแบ่งได้2ประเภทมันคือนิทานศาสนาแล้วก็เรื่องเล่าจากคนที่ลุกขึ้นมานั่นแหละถ้าเชื่อผมมันคือปฏิกิริยาของเซลล์สมอง เซลล์สมองเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะเพราะแม่งเป็น CPU ของตัวคุณอ่ะแล้วคุณคิดดูคุณเห็นภาพอะไรตรงเนี้ยคุณคิดว่ามันจะไม่บันทึกไปบนนี้แล้ว generate AI ออกไปเป็นอีกภาพหนึ่งเหรอเป็นไปได้นะไม่งั้นผมใส่เสื้อแบบนี้เข้าไปไม่ได้หรอกเพราะผมจำเข้าไปไง มีพกมีดสไปเดอร์โก้เข้าไปด้วยนะแล้วมันเป็นเมืองโบราณอ่ะ <laughs> มีคนด้วยนะแต่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะแต่มันเป็นเรื่องราวได้เลยอ่ะมีกลิ่นสีและกาวแป้งทุกอย่างเลย มันเกิดจากเซลล์สมองครับสรุปง่ายๆเลยนะอ่ะมากันต่อนะฮะ